นี้กล่าวถึงหยกกับกง นะคะ บางคนบอกว่ากงคือใครบางคนไม่รู้จัก บอกว่าหนูไม่ใช่ลูกคนจีนกงนี่เป็นภาษาอะไรคะ ภาษาจีนที่เขาใช้เรียกใคร เรียกปู่หรือตานะคะ หยกเนี่ยเขาอยู่กันสองคนกับกงอยู่ในห้องแถวเก่าๆทึบๆนะคะ เขาก็กล่าวถึงเช้าวันหนึ่งวันนั้นเป็นวันหยุด นะคะ นะเป็นวันหยุดของหยกแต่ก็ เป็นวันที่เหมือนกันทุกๆวันของทุกๆคน ก็คือเช้าตื่นขึ้นมาใครทำยังไงก็อยู่อย่างนั้นน่ะ นะคะ เขาถึงบอกว่า ถ้าเรียนดูในหนังสือเรียน นะคะเขาบอกว่ามันเป็นลีลาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็คืออะไรคะ อย่างเราเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์ตื่นขึ้นมาอาบท่าเสร็จก็ต้องมาโรงเรียนเรียนเสร็จกลับไปก็ทำการบ้านแล้วก็ นอนนอนเสร็จเช้าตื่นขึ้นมาก็ มาโรงเรียนอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นลีลาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเขาก็กล่าวถึงคนอยู่3กลุ่มกับอีกหนึ่งกลุ่มสัตว์ นะคะ นั่นก็คือแม่บ้าน นะคะแม่บ้านก็คือคุณแม่ของแต่ละบ้านนั่นแหละก็มีหน้าที่อะไรคะตื่นเช้ามา ไปจ่ายตลาด นะคะกลุ่มที่สองก็คือ กลุ่มพ่อบ้านนะคะ กลุ่มพ่อบ้านนี้ก็มานั่งรอหน้าบ้านว่าเมื่อไหร่นะจะมีคนเขา มาจ้างไปทำงานนะคะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มบรรดาคนแก่ๆเขาเรียกอาซิม อาซิมเนี่ยคือพวก คุณยายคุณย่าอะไรต่างๆนะคะที่ ปลดระวางแล้วก็คือ ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะก็มีหน้าที่ ดูแลหลานๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบรรดาพวกสัตว์เลี้ยงเป็ดไก่ทั้งหลายก็ถูกปล่อยออกมาให้ หากินนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุด หยกก็เลยบอกว่าวงจรชีวิตของฉันเนี่ยทำไมคะ มันหมุนช้ากว่าทุกๆวันเนื่องจากว่าทุกวันตื่นมาทำนู่นทำนี่มีภารกิจประจำใช่ไหมคะแต่บังเอิญทำไมวันนี้ บังเอิญ เป็นวันหยุดนะคะหยกไม่ได้ไปโรงเรียน นะคะ หยกก็เลยทำภารกิจของตัวเองเนี่ยที่เป็นงานบ้าน ตื่นขึ้นมาก็เอาที่หลับที่นอนไปทำอะไรคะ ไปตาก นะคะ แล้วก็เก็บที่หลับที่นอนเก็บมุ้งเก็บอะไรเรียบร้อยนะคะพวกเราเป็นอย่างนั้นไหม ตื่นปุ๊บ สะบัดผ้าห่มออกจากตัวได้อยู่ยังไงก็ อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเข้านอนก็ จับมันกลับเข้ามาใหม่ ที่นอนเขาไม่ปัด นะคะแต่นี้หยกเขาจะทำไมเอาออกไปผึ่งแดดให้สะอาดเป็นการฆ่าเชื้อโรคอะไรด้วย นะคะ อันนี้ก็พอทำภารกิจอะไรของตัวเองเสร็จปุ๊บก็มานั่งที่แคร่หน้าบ้านกับ กงกงก็มีอาชีพจักสานใช่ไหมคะ ก็ช่วยพักหนึ่งป้าสมศรีก็ทำไม เดินมาตาม นะคะมาตามหยก นะให้ไปช่วยขนถ่านที่ไปก็ไปถึงก็คือไปโกยเอาถ่านเก่าๆมากองรวมกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีคนเขาเอาถ่านใหม่มาลงใช่ไหมคะ ก็โกยเอาของเก่าๆไปรวมกันไว้ หยกก็มาพร้อมกับกางเกง ที่ต้องใส่ทำงานทุกครั้งแล้วได้เงิน หรืออาจจะได้เป็นสิ่งอื่นๆตอบแทนกลับมาแหละ นะกางเกงตัวนี้ก็ปะแล้วปะอีกขาดแล้วขาดอีกนะคะ หยกเขาจะเรียกกางเกงตัวนี้ว่ากางเกง กางเกงเกียรติยศคือกางเกงที่ใส่แล้วทุกครั้งต้องทำไม ต้องได้เงินหรือได้สิ่งตอบแทนกลับมา คือได้สิ่งตอบแทนกลับมาจากหลังจากที่ใส่กางเกงตัวนี้ทำงาน นะคะ ก็ช่วยป้าสมศรีจนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงป้าสมศรีก็ เลี้ยงอะไรคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแม่หยกบอกว่าคิดว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวชามนึงเต็มๆให้อิ่มๆนะ ปรากฏว่าไหมคะ แบ่งครึ่งกับป้าสมศรี แบ่งคนละครึ่งแล้วก็ทานกับอะไร ทานกับข้าว ก็เป็นการประหยัดนะคนสมัยก่อนเขาก็ทำไมคะ นิยมทานก๋วยเตี๋ยวกับข้าวใช่ป่ะ ส่วนลูกสาวป้าสมศรีก็คือพี่วันเพ็ญ พี่วันเพ็ญนี่นอนอ่านหนังสืออ่านเล่นแต่งตัวสวย นะแต่ได้กินก๋วยเตี๋ยวถึง2 ชาม นะโดยที่ไม่ต้อง กินกับข้าวด้วยใช่ไหมคะ หยกก็มองแล้วก็รู้สึก ทำไม แต่ก็ไม่ใช่ว่าอิจฉาก็รู้สึกว่าทำไมนะพี่วันเพ็ญก็ไม่ได้ทำงานอะไรแต่ได้กินก๋วยเตี๋ยวถึง2 ชามแต่เราทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเราต้องมากินกับข้าว นะคะ และพี่วันเพ็ญก็ไม่เคยช่วยอะไรป้าสมศรีเลยในฐานะลูก นะคะก็นอนอ่านหนังสืออ่านเล่นอย่างนั้นนะป้าสมศรีก็ไม่เคยว่าอะไร นะคะ แถม พี่วันเพ็ญยังมองหยกแบบ ดูถูกอีก นะเห็นแต่งตัวเก่าๆซอมซ่อนะเป็นเด็กกระโปโล นะก็มองเหมือนกับดูถูกเหยียดหยาม นะคะจนหยกเขาบอกว่าฉันเลยรู้สึกร้อนๆที่ไหนคะ ร้อนๆที่หน้าทุกครั้งเลยเมื่อพี่วันเพ็ญมองเนี่ยก็คือรู้สึกอายนะหรือรู้สึกเกิดความคิดอื่นๆออกมาเมื่อถูกพี่วันเพ็ญมองแบบนั้น นะคะ หลังจากที่ รับประทานอาหารอะไรเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ช่วยป้าทำงานต่อจนกระทั่งเสร็จป้าก็ให้อะไรคะ ให้ถ่านเนี่ยมาถังหนึ่ง นะคะเป็นถ่านย่อย ถ้ามีถ่านป่นถ่านอะไรด้วยก็ ให้มาด้วยถ่านป่นนี้เขาจะไปทำเป็นอะไรคะ เขาไปทำเป็นอะไร แทนที่เวลาเราจะใช้ถ่านเนี่ยเราจะใช้ถ่านทั้งก้อนเลยเนี่ย แต่คนจีนในสมัยนั้นเขาก็จะประหยัด นะคะโดยที่เขาไม่ได้ใช้ถ่านเต็มๆเลย นะเขาใช้วิธีทำถ่านอะไรคะเขาเรียกถ่านอะไร ถ่านดิน ถ่านดินนี้เป็นถ่านที่เขาเอาถ่านป่นเนี่ยมาผสมกับอะไรคะ ผสมกับขี้เลนน่ะ นะขี้ดินน่ะนะคะ แล้วก็เอาน้ำข้าว ผสมใส่ไปน้ำข้าวเขาใส่เพื่ออะไร เพื่อให้ไฟมันติดแรงขึ้น แล้วเวลาทำเนี่ยต้องใส่ถ่านป่นให้มากกว่าดินนะ ถ้าใส่ดินมากกว่าเนี่ยดินจุดไฟได้ไหม ไม่ได้ แต่ที่เขาต้องเอาดินเข้ามาผสมเพื่ออะไรคะประหยัดถ่านใช่ป่ะ ก็ช่วยตรงนี้ได้ด้วย นะมาคลุกเคล้าให้ผสมกันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแบนๆหน่อย นะคะเอาไป ผึ่งแดดเอาไว้แดดแรงๆก็จะแห้ง นะก็นำมาใช้ได้นะคะ เนี่ยหยกก็ได้พวกนี้กลับมา มาถึงบ้านก็อาบน้ำอาบท่ารอนั่งรอด้วยความ กระวนกระวายอ่ะรอแบบใจจดใจจ่อจนกงสงสัยว่าเอ๊ะหยกนี่เขารออะไรนะ จนกระทั่งถามหลานหลานก็เลยบอกว่า รออะไรคะ รอค่าจ้างรอค่าแรงจากป้า สมศรี นะ หยกก็เลย ได้รับการอบรมจากกงว่า รู้ไหมที่เราไปทำงานวันนี้ นะคะ ป้าสมศรีเนี่ยเขาให้สิ่งสิ่งหนึ่งมาเป็นค่าแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเขาคงไม่ได้ให้เป็นเงินถ้าให้เป็นเงินก็คงทำไมคะ ให้มาแล้วล่ะ แต่นี่เขาให้เป็นอะไรมา ให้เป็นถ่านเรามาก็คือถ่านนั้นก็ให้เราเอามาใช้ที่บ้านแทนที่จะไปซื้อเราก็ได้ถ่านนั้นมาทำไม มาใช้โดยไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ กงเลยบอกว่าค่าแรงของคนเรานั้นไม่จำเป็นที่อยู่ในรูปของ เงินทองเสมอไป นะคะ อาจจะอยู่ในเรื่องของ การให้สิ่งของตอบแทนหรือถ้าไม่ได้เลยจริงๆประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมคะ ที่เราได้ ประสบการณ์ตัวนี้แหละ นะคะถือว่าเป็นค่าแรงที่ ทำไมคะ เป็นค่าแรงที่ไม่มีวันหมดอะนะในประสบการณ์ตัวนี้ เพราะนั้นกงก็เลยสอนตรงนี้กับหยกไปหยกก็เลยทำไมคะเข้าใจก็เลยไม่รอ นะก็รู้แล้วว่าเราได้สิ่งตอบแทนมาเป็นฐานคือโดยทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อทำงานก็ต้องคิดว่าต้องได้เงินตอบแทนใช่ไหมคะ นะเพราะนั้นอันนี้กงก็เลยสอนค่าแรงนั้นไม่ได้อยู่ในรูปของ เงินทองเสมอไปนะคะจะอยู่ในรูปของสิ่งอื่นๆ ก็ได้ตรงนี้ นะ เพราะนั้น ตรงนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องมีใครสงสัยไม่เข้าใจมีไหมคะ มีไหมเข้าใจยัง ที่นั่งเงียบๆคืออะไร เข้าใจหรือยังคะ ตอบด้วย เมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนไปสรุปลักษณะนิสัยของตัวละครแต่ละตัวมาเดี๋ยวจะให้นำเสนอหน้าชั้น ตัวละครแต่ละตัว มีนิสัยยังไงบ้างเขียนมาเป็นข้อๆรู้เรื่องนะคะเดี๋ยวเรียกเลขที่ ทีนี้เรียกเลขที่แน่นอน นะ ทุกคนต้องได้นะคะตัวละครจะมีด้วยกัน4ตัวนักเรียนไปดูเลยนะคะ